สวัสดีค่ะ อัปเดต BLACKPINK โฟร์ พลัส วัน Project เผยเข้าร่วม Weverse ตามรายงานของ วาย จี Entertainment ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ประกาศว่า วง BLACKPINK จะเข้าร่วมกับแพลตฟอร์มชุมชนแฟนคลับระดับโลกอย่าง Weverse ในวันที่ สอง สิงหาคม เพื่อเข้าถึงกลุ่มแฟนคลับ Blink ที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งใน โฟร์ พลัส วัน PROJECT วันครบรอบ ห้า ปีของการเดบิวต์ที่จะมีขึ้นในวันที่ แปด สิงหาคมนี้ โดย BLACKPINK จะเป็นศิลปินวงที่ สาม จากค่าย วาย จี ต่อจาก Treasure และ iKON ที่เข้าร่วม Weverse แน่นอนค่ะ ว่าหลังประกาศออกมา แฟนๆ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น แซวกันจำนวนมาก จะพูดถึงเรื่องอะไรมาดูกัน เข้าใจว่าเป็นการเรียกแขกเข้าไปติดตามในแอป แต่ไม่ควรเอามารวมในโปรเจกต์ โฟร์ พลัส วัน กิจกรรมนี้ค่ายบอกมานานแล้ว โฟร์ โปรเจกต์แรกคือไม่เกี่ยวกับเพลง plus วัน นี่เพลงแน่ๆ น่าจะเป็นโซโล่ Lisa นี่แหละ ตอนแรก วาย จี กะจะทำเป็นเงียบๆไว้กะจะเซอร์ไพรส์ตอน plus วัน แต่แรงกดดันไม่ไหว โฟร์ โปรเจกต์แรกคือไม่เกี่ยวกับเพลง plus วัน นี่เพลงแน่ๆ น่าจะเป็นโซโล่ Lisa นี่แหละ ตอนแรก วาย จี กะจะทำเป็นเงียบๆ ไว้กะจะเซอร์ไพรส์ตอน plus วัน แต่ทนแรงกดดันและคำถามไม่ไหว เลยปล่อยข่าวโซโล่ออกมาก่อน มันต้องเป็นแบบนี้แน่ๆ มันต้องใช่แน่ๆ ไทม์ไลน์มันมาเดือนสิงหาคมหมดเลย อีกโปรเจกต์หนึ่งคาดว่าน่าจะเกี่ยวกับวันครบรอบเดบิวต์แบล็กพิ้งก์ไลฟ์สดแน่นอน โปรเจกต์ไลฟ์สดวันเกิด ไม่คิดว่าจะเอาเรื่องเข้า Weverse มาอยู่ในโปรเจกต์ด้วย รู้ตั้งแต่แรกแล้วไหม ว่าจะเข้า Weverse ช่างกล้าเอามารวมในโปรเจกต์นะ วาย จี ยอมใจ ขอเพลงบ้างเถอะ วาย จี เอา Ready for Love ก็ได้ บิงจะแกล้งๆไม่เคยฟังเพลงนี้เอง และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดต โฟร์ พลัส วัน PROJECT ที่ วาย จี อัปเดตออกมา พร้อมคอมเมนต์แฟนๆที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงโปรเจกต์ดังกล่าว อย่างไรก็ตามก็ใจเย็นๆกันนะคะ แอดว่าน่าจะมีกิจกรรมพิเศษที่เตรียมไว้สำหรับบิงแน่นอน ก็มาคอยลุ้นติดตามดูกันอีกที สุดท้ายอย่าลืมเข้าไปโหลดแอปไว้รอกันด้วยนะจ๊ะ กับแอปพลิเคชัน Weverse ที่จะทำให้ศิลปินและแฟนๆ สามารถโต้ตอบกันได้โดยตรงผ่านโพสต์ได้ อีกทั้งแฟนๆ ยังสามารถอัปโหลดโพสต์ได้อย่างอิสระ และศิลปินก็สามารถแสดงความคิดเห็นในโพสต์เหล่านี้ได้โดยตรงค่ะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ